ตรงนี้เมื่อกี้เราข้ามสะพานห้วยหนึ่งมาเป็นสะพานปูนนะ ตัวนี้เป็นห้วยที่สองที่เข้าไปหมู่บ้านปาเกอะญอนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะก็ไหลแรง ถ้ามาหลายๆคันอาจพอได้เล่นอยู่ ก็อาจจะช่วยกันแล้วก็คอยประคองรถก็ไปได้นะ แต่พอดีเรามาสองคันเองนะ เราก็จะไปทางลัด ตรงนี้ก็จะเป็นลำธาร ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กสำหรับข้ามไปที่โรงเรียนนะ ตัวนี้คือน้ำ มันก็ดูเหมือนจะเยอะนะครับ โอ้ ผีเสื้อเต็มเลย ผีเสื้อเต็มเลย แต่ถ้าแบบว่าไม่มีสะพานอะ ถ้าจะข้ามจริงๆก็พอจะข้ามได้อยู่นะ รถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าเรามีสะพานเราจะเดินไปนะครับ เดินไปตรงนู้น ฝั่งโรงเรียน มีสะพานสำหรับข้ามไปโรงเรียนนะครับ กับหมู่บ้าน นี่คือส่วนด้านหน้านะครับ ของศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดน อินทรีอาสาบ้านปาเกอะญอนะครับ เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับ ร่วมกับปูนอินทรีและมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งนะ ช่วยกัน แล้วก็ชาวบ้านประชาชนทั่วไปนะครับ ช่วยกันปรับปรุงจากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเดิมนะครับ ให้มีอาคารเรียน ที่พักครูแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับ ให้ แข็งแรงทันสมัยนะครับ แข็งแรงปลอดภัยนะแล้วก็ ให้นักเรียน ได้มา เล่าเรียน ได้อย่างสบายใจนะก็จะมีแปลงโครงการต่างๆนะโครงการพระราชดำรินะครับ ก็ เพียบเลยนะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้แล้วก็นำไป ใช้ที่บ้านนะ เนี่ยอาคารเรียนแล้วก็ ไม่แน่ใจจะมีที่พักสำหรับเด็กหรือเปล่า ถ้าบ้านห่างไกลนะ ประมาณนี้นะเมื่อก่อนเนี้ยก็ อาคารก็จะเป็นอาคารหลังนี้นะครับที่เป็นอาคารดั้งเดิมนะสุดหลังคานี้ส่วนนี้จะเป็นอาคารใหม่นะอาคารที่ ทำขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตามโครงการนะครับ มีสนามเด็กเล่นข้างบนด้วยนะ อันนี้อาคารเรียนหลังเก่าเราเคยมา ติดน้ำป่าแล้วก็มาพักอาศัยในนี้ หลายร้อยชีวิตเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อก่อนนี่ด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักครู ทีนี้ก็มีส่วนทำห้องน้ำเพิ่มเติมนะ ตรงนู้นก็จะเป็นระบบประปาหมู่บ้านนะครับกับของโรงเรียนใช้ด้วยกัน นี่เป็นโรงอาหารด้านหลังนี้ โอเค เรามาสำรวจพื้นที่นะครับ ตรงนี้คือบ้านปาเกอะญอนะ ชาวบ้าน ปลูกบ้านเรือนกันอยู่ วิถีชาวบ้านนะก็จะประมาณนี้นะ หมู วิธีการเลี้ยงหมูก็จะผูกไว้ เหมือนแถวบ้านเราเลี้ยงวัวเลยนะ ก็จะผูกไว้ตรงนี้เลยนะใต้ต้นไม้เนี่ย เรามีหลังคาให้หน่อยหนึ่ง ใช้วิธีผูกไว้ ดูดิ เนี่ยนะ ตัวอ้วนอยู่นะ มันก็จะเดินรอบๆตรงนี้ก็จะ เดี๋ยวเขาก็ตัด ใบไม้ต้นกล้วยหรืออะไรเงี้ยนะหยวกกล้วย หรือใบกระถินอะไรพวกนี้เอามาให้กินนะ วิธีการเลี้ยงหมู โอ้เด็กๆเสร็จกิจกรรมแล้วเหรอ โอ้นี่ไปไหนกันกลับบ้านเหรอ
ค่ะ
โอ้ โห กลับบ้านกัน หน้าตาเบิกบานกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ดูดากปะแต่มันเป็นหม้อดูค่ะ
โอ้ยปาด หมอบอกว่า โอ้โหเสียจังหวะนิดนึง ปึ๊บ โอ้โห
ตัวเล็ก 3-0
3แล้ว ไม่ได้รังแกเด็กนะ เฮ้ย โอ้ยสมัยก่อนนี่ฟาดเลยนะ
ดูดกันละ ดูได้กันละ
สนามตรงลานหมู่บ้านก็จะมีเนี่ยกิจกรรมของเด็กๆนะ อันนี้ตีก็จะมีเส้นเนาะไม่เห็นเส้นอยู่ตรงไหนเขาขีดเส้นหรือยัง เขามีเส้นไหม ตรงนั้นก็จะเป็นสนามวอลเลย์บอล ตรงนี้ที่ตะกร้อเราเตะตะกร้ออยู่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะตามตะกร้อก็ ดีนะเด็กๆก็จะ ได้ออกกำลังกาย ตัวนี้ตีจับนะ ตีจับต้องลากไว้นะ แต่ถ้าบ้านเราก็จะเป็นตีเส้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสองฝั่งนะแล้วก็ต้องข้ามไปแตะฝั่งโน้นให้ได้
เขาเอาหินเป็นเขตแดน
เอาเป็นเขตแดนนะอ๋อ
มีหินวาง
อ๋อหิน ถ้าโดนล็อกตัวนี่ต้องเสียงอย่าหายนะเสียงหายนี่คือแพ้
คือแพ้ค่ะ
เนี่ยแหละของ การเล่นของเด็กๆนะชาวบ้านแถวนี้นะชาวบ้านปาเกอะญอนะ นี่นี่ลากมาแล้วเนี่ยลากมาเป็นฝั่งนี้แล้วเนี่ย นี่ก็จะผู้ใหญ่ ก็จะมีวอลเลย์บอล นี่ ฮึบ โอ้โห เซต โอ้โห เซตกินเลยอะ แน่นอนมาก เอ้า ทำไม 3 ต่อ 2 อ่ะ แสดงว่าฝั่งนี้ฝีมือดี โอ้ย โอ้โห ดีจริง เมื่อกี้เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นตบนะ เรามัวแต่มองพื้นไม่เห็นคน เอ้ย ปาเกอะญอ FC <laughs> แน่นอน แน่นอน โอ้โห โอ้ ลุกไปไกลเลยอะนะ ออกกำลังกายเนี่ยเขาเรียกว่าช้างเผือกอยู่
เน้นเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
เออ ดีมากครับ สุดยอด ฝั่งนี้สองคนนะ ฝั่งนี้สองคน อ่ะ คนเสิร์ฟ อ่ะ ปึ๊บ เอา แก้มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย โห คนนี้ตบดีอ่ะ โอ้ เทคตัวดี เทคตัวดี โอ้ ปาเกอะญอ FC นะครับ ทั้งวอลเลย์บอล ตะกร้อ และอาจจะมีฟุตบอลนะ